นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวใหม่กันนะ ก็คือ เจ้าตัวอัปเกรดให้สปิเกอร์แมนหรือเรียกง่ายไฮเปอร์นะ แต่เป็นไฮเปอร์เวอร์ชันปืนเดียวนะ ไม่ คือแบบ แป๊บนึงนะทุกคน ซึ่งผมก็จำชื่อ map ไม่ได้นะ แต่ดังอยู่ โอ้มาตักกิน โอเค แล้ววันนี้ผมจะมาสอนรับด้วยนะว่าวิธีรับไอตัวใหม่ต้องทำยังไงนะ เดี๋ยวผมสอนรับตัวง่ายๆก่อนเลยกันก็คือ tier 2นะ ต้องมี5 win ก่อนนะ ถึงจะซื้อได้ ตัวแรกเลยอัปเกรด Cameraman นะ วิ่งได้ สามารถ ฮิวตัวเองได้แล้วก็ปาระเบิดนะ แล้วก็บินได้นะ แล้วก็ต่อไปก็ไม้ตียุง ต่อต้าน Parasite นะ ต่อไปก็ต่อต้าน Parasite แต่เป็นต่อต้าน Parasite เวอร์ชันแบบเวอร์ชันใหม่นะ อันนี้ก็ต่อย ซึ่งแบตผมใกล้หมดนะ แล้วก็เมมก็ใกล้เต็มแล้วด้วย ผมเลยต้องรีบถ่ายนะ นี่ ต่อไปนะก็จะเป็นเจ้า อัปเกรด Large Camera นะ ส่วน Camera Woman ผมยังไม่ปลดล็อกนะ เพราะแพทราคาแพงเกินนะ อันนี้ก็บินได้ พุ่งได้ เป็นอมตะได้แล้วก็เหยียบได้ แล้วก็ อันนี้ต่อยแล้วคว้าก็คือจับมาหักคอนะ ต่อไป rocket ซึ่งถ้าถือแบบปืนเลเซอร์สีแดงก็กลายเป็น Large Camera ในอันปกติเลย ก็คือแบบถ้าถือปืนสีแดงก็กลายเป็น Large Camera ในตอนล่าสุดเลย อัปเกรดคำ Large Camera นะ ต่อไปก็คิริโตะนะ ทุกคนอาจจะรู้จักแล้ว ต่อไปอัปเกรดนะ อัปเกรด Blue Box Man บินเร็วนะไอตัวนี้ แล้วก็มีอัปเดตใหม่ด้วย อัปเดตใหม่ก็อันนี้นะ ไม่รู้เข้ายังไงนะ ต่อไปอันนี้คือ ไฟขึ้นเสียง ปาระเบิดเช่นเดิม อันนี้ก็ ไม่รู้อะ มันเปลี่ยน อะไรได้วะ เออใช่ต่อไป โอ้โห เยอะเลย หมัด ปืนที่ ให้ดูไปแล้ว ต่อต้าน parasite กระบองแล้วก็มีด ซึ่งมีดเป็นของที่แบบเท่มากเลยแล้ว damage แรงมากเลยนะ ก็ต่อไปก็จะเป็นเจ้า อัปเกรด TV Woman อัปเกรด TV Woman อยู่นี่นะ เป็น game pass นะอัปเกรด TV Woman แต่ผมบอกไว้ก่อนโคตรดีอ่ะแบบ damage แรงจัด อันแรกนะ ปล่อยแสงนะ แล้วก็อันนี้ก็ล่องหนนะ teleport นั่นแหละ ซึ่ง ต่อไปก็ทีวีจอทีวี สามารถเป็น combo ได้ อันนี้ก็ปาระเบิด
ตายมันใครอ่ะ
ปาระเบิดคู่นะ แล้วต่อไปก็อาวุธนะ อันนี้ก็ต่อย
ใครอ่ะ
อันนี้คือชอบที่สุดเลยมีดคู่นะ
ไอ้เกิลอ่ะ จะมากับบ้าด้วย
ไอ้นี่แหละ damage แรงมาก ไอ้ท่าเนี้ยต่อไปทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะ พี่ Large TV Man นะ อัปเกรด Large TV Man หรือจะเรียกว่า Speaker Large TV Man ก็ได้นะ
ร้านอะไร
เฮ้ยบอกอย่ายุ่ง
คือร้านริมบางกอกเหรอ
เทสลาเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ก็ อันนี้ก็เคลื่อนย้าย พี่แกใช้เวลาหน่อยนะ เพราะพี่แกตัวใหญ่ พี่แกต้องใช้พลังเยอะเพื่อ teleport อันนี้แหละฮะวิธีเอา hyper อัปเกรดไททัน Speakerman ซึ่งก็ต้องหาเพื่อนที่มีอัปเกรดไททัน TV Man แบบเวอร์ชันอัปเกรดที่ถอดหัวได้นะ ไม่ใช่แบบซีมิมานะ อันนี้ก็กระทืบ อันนี้ก็ ไม่สงสัยคืออะไรอะ แล้วก็เปิดเครื่องเสียง แล้วก็ถ้ากลับอีกรอบก็จะกลายเป็นทีวีนะไปเลยนะ ไปเนี้ย ต่อไปผมขอเป็น เจ้า อัปเกรดไททันอัพ hyper อัปเกรดไททัน Speakerman เลยนะ เพราะแบบ ถ้าสอนหาแบบเอาชนะพี่แก น่าจะยากน่าดู เอาโผล่ออกมากลายเป็นศพ พี่แกอยู่ในแบบหมวดหมู่ไททันนะ ราคา2,000นะ ซึ่งพี่แกท่าน้อยมาก นี่คือสภาพนะ อันนี้คือเหยียบ ยิงปืน กรีดร้อง ใช้ลำแสง มาเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการรับพี่แกนะ แต่ผมขอลองสู้ด้วย Agent ปั๊บผมไม่เคยลองว่าจะใช้ แต่ข้อแนะนำนะให้ใช้อัปเกรดไททันซิมิมาแมนดีกว่านะ เพราะมันจะโจมตีแรงกว่า และสามารถล้มพี่แกได้ดีกว่า หรือไม่ก็ Clock Titan มีอยู่3ตัวนะที่สามารถล้มที่สามารถได้ไออัพไททันสปีกเกอร์แมนร่างพังได้นะ ก็คือ อัปเกรดได้ทีวีแมน ที่ไม่ใช่ซีมิมาแล้วก็ อัปเกรดได้บัสซอแมนแล้วก็ อัปเกรดแล้วก็ Clock มาไททันนะแต่ผมขอลองใช้ Agent ฆ่าแป๊บ ถ้า Agent ฆ่าไม่ได้ก็คือแบบใช้ได้แต่3ตัวนั้นนะ ผมวิ่งไม่ได้อะ ผมจำไม่ค่อยได้นะว่ามีอะไรบ้าง แต่นี่นะ ตรงนี้นะ อัญเชิญเลยอะ เราต้องสู้กับพี่แกร่างพาราไซนะ ซึ่งเลือดประมาณ30,000นะ เลือดพี่แก30,000นะ ซึ่งพี่แกสู้ยากมากเลยเลือด30,000อะต้องใช้3ตัวที่ผมบอกนะ เลือดพี่แก30,000โคตรเยอะ เป็นมอนที่เลือดเยอะที่สุดอะเป็นแบบมอนลับ โอเคนะ Agent เล่นง่ายนิดนึงนะ เพราะ Agent พี่แกมี warp นะ โอ้เนี่ย พี่แกโกงอะ เห็นไหมแป๊บเดียวทำ Agent เลือดลดเยอะเลย ไม่มีใครสู้พี่แกได้ฮะแม้แต่ Agent แต่สิ่งที่น่าจะสู้ได้ก็น่าจะเป็นไอเนี่ย ไอไททันตัวเนี้ยไอสองตัวเนี้ยไอสองตัวเนี้ยน่าจะสู้ได้อะ ไอตัวสีส้มยิ่งสู้ได้เลยเพราะมันไอนี่ เพราะมัน damage แรง แรงมากๆ แต่ถ้าหลบการโจมตีพี่แกได้แล้วทำการโจมตีไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วให้พี่แกรับ damage อยู่ฝ่ายเดียวอ่ะก็สามารถชนะพี่แกได้แบบ easy แต่เป็นไปได้น้อยนะที่จะหลบการโจมตีพี่แกได้ทุกท่านะ เนี่ย โคตรยากเลย การฆ่าพี่แก ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้คือรับยากคือเอายากมากเลยนะสำหรับ อัปเกรดไททัน อัปเกรดไททันสปีกเกอร์แมนนะร่างพังนะ เอายากชัดๆเลย อ๋อแล้วอีกตัวหนึ่งที่อัพไม่ได้อัปเดตใหม่หรอฮะ แค่ รู้สึกว่ามันเท่ดีเลยเอามารีวิว อ้าวลืมไป ลืมไปกูตายแล้ว รู้สึกว่ามันเท่ดีนะไอตัวนี้เลยเอามารีวิวด้วย ซึ่งมันก็อัปเดตใหม่จริงแหละมันปรับเปลี่ยนใหม่นะ ให้แบบดีขึ้น สามารถบินได้ แล้วก็สามารถโจมตีระหว่างบินได้ด้วย พี่แกสามารถโจมตีเป็นการแบบ ใช้ขาได้ แล้วก็ปล่อยคลื่นกระแทก แล้วก็ปล่อยคลื่นเสียงอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ และตอนนี้พี่แกก็กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ค่ะเฮลิคอปเตอร์สปีกเกอร์แมนอย่างสมบูรณ์ มันเหมือนจริงๆนะเฮลิคอปเตอร์สปีกเกอร์เนี่ย ก็ ขอเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมารีวิวเจ้า อัปเกรด Camerawoman นะ แต่ดูเงินปั๊บว่าพอยัง อ๋อ ยังไม่พออ่ะ เออ เออ แล้วทุกคนอีกอย่างหนึงนะ Buzzsaw อัปเกรดนะ Cameraman โดน buff แล้วนะ เก่งขึ้นเยอะเลย สามารถผ่านโหมด hard ด้วยการโซโล่โดยใช้ พี่แกได้นะ คือแบบ เท่ขึ้นอะไรขึ้นเยอะเลย แบบปรับเปลี่ยนใหม่เยอะมาก แต่พี่แกก็ยังแพ้ตัวหลักหมื่นอยู่ดีอะ แต่พี่แกสามารถฆ่า G-Man 2.0 G-Box 2.0 ได้แบบ easy แค่ใช้แค่ท่านี้ ใช้แค่ท่านี้พี่แกสามารถชนะ G-Box 2.0 ได้ ท่าเดียว ชนะได้ เดี๋ยวผมไปเก็บเงินซื้อ อัปเกรด Camerawoman ปั๊บ ก็สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย